คนร้ายสองคนโดนปืนเจ็บทั้งคู่ คนที่ถูกพลอยิงด้วยลูกซอง กระสุนลูกปลายฝังเต็มสะโพกนอนร้องครวญครางน่าสงสาร ส่วนคนที่ผมยิงด้วยไรเฟิลโดนเข้าที่หัวไหล่ ดีว่าโดนเฉียวๆแต่แค่นี้ก็คิดว่ากระดูกคงแตกไม่เหลือ ชาลีกับอากุสรีบเข้าไปแก้มัดให้พวกเราที่โดนมัดกลิ้งอยู่ บ๊อบลุกขึ้นยืนนวดแขนไปมาเพราะโดนมัดมาทั้งคืนปากก็บอกว่า ขับรถมาดีๆจะค่ำแล้วมีไม้ขวางทาง ทีแรกยังไม่คิดว่าจะโดนปล้น ที่ไหนได้พอหยุดรถ มันกรูเข้ามาเอาปืนจี้เลย ข้าวของให้มันขนเอาไปก็ไม่เอา ไม่รู้มันจะจี้ทำไมลองถามดูสิ ผมรีบไปเก็บปืนคนร้ายไว้ก่อน หลังจากนั้นจึงเดินมาดูหน้าคนร้าย พอเห็นใกล้ๆก็นึกออก คนร้ายที่ผมเห็นว่าหน้าคุ้นๆ ก็คือคนที่ชูกำปั้นให้ผม ในเย็นวันแรกที่มาเมืองนี้นั่นเอง ขนาดบาดเจ็บอย่างนี้หน้าตามันยังกับโกรธผมมาสักร้อยปี ผมเรียกอากุสให้ถามดูว่ามันจะเอาอะไรกันแน่ อากุสส่งภาษาพื้นเมืองลงเล้งอยู่ครู่หนึ่งก็หันมาบอก พวกนี้ไม่ได้ต้องการปล้นหรอกครับ มันจะจับพวกเราเป็นตัวประกันมากกว่า พวกนี้กำลังรวบรวมชาวบ้านทำการประท้วงการสร้างทางอยู่ และนี่เป็นงานแรกของกลุ่มนี้ งานอื่นกำลังจะตามมาอีก ผมฟังแล้วก็อดสบตากับพลอด้วยความหนักใจไม่ได้ แค่การสร้างทางผ่านป่าดงดิบธุรกันดารก็ลำบากพอแรงอยู่แล้ว ยังจะมาพบกับการประท้วงรุนแรงแบบนี้อีก อนาคตเดาไม่ได้เลยว่างานจะลงเอยรูปไหน คนร้ายทั้งสองเสียเลือดมาก ขืนปล่อยไว้นานอาจไม่รอด ผมสั่งการให้ช่วยกันหามคนเจ็บออกไปขึ้นรถของเราข้างนอก ส่วนรถจิ๊บที่ถูกจี้มา ปล่อยไว้ให้ตำรวจเข้ามาดูหลักฐาน ใช้เวลาเกือบครึ่งวันกว่าจะให้ปากคำตำรวจเสร็จ ข่าวนี้กระจายไปทั่วเมืองอย่างรวดเร็ว ผมเดาได้เลยว่า มันสร้างความไม่พอใจให้กับคนพื้นเมืองไม่น้อย เผลอๆข่าวอาจออกมาในรูปที่ว่า คนพื้นเมืองถูกพวกเราทำร้ายข้างเดียวก็ได้ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็หลับตาเห็นได้เลยถึงความยุ่งยากที่จะติดตามมา กว่าจะถึงแคมป์ก็บ่าย ผมกับพราวง่วงนอนตาแทบปิด เพราะอดนอนมาทั้งคืนกับวันเต็มๆแล้ว พอถึงแคมป์จึงไม่ยอมรับรู้อะไรทั้งสิ้น หัวถึงหมอนก็หลับเป็นตายเลย วันรุ่งขึ้น ผมต้องให้บ๊อบไปให้ปากคำกับตำรวจอีก ตลอดทางเข้าเมือง ชาวบ้านมองรถของเราด้วยสายตาไม่เป็นมิตรทั้งนั้น และเมื่อเข้ามาถึงตัวเมือง ยิ่งต้องแปลกใจมากขึ้นไปอีก เพราะพบกับขบวนประท้วงของชาวเมืองเต็มไปหมด ชักไม่เข้าทีเสร็จแล้วสิครับ พวกนี้ประท้วงการสร้างทางของเราทั้งนั้น พอเอ่ยออกมาอย่างหนักใจ วันก่อนๆก็ยังไม่เห็นมีอะไรนี่นา หรือว่าไอ้สองคนนั่นตายไปแล้ว ดูแล้วอาจจะเกี่ยวด้วยก็ได้ แต่ผมว่าไอ้สองคนนั่นจะตายหรือไม่ตาย ชาวเมืองก็ไม่พอใจอยู่แล้ว ที่จริงการสร้างทางนี้เป็นนโยบายของรัฐบาลบราซิล เขาควรจะทำความเข้าใจกับประชาชนของเขาเอง เราเป็นเพียงผู้รับจ้างสร้างเท่านั้น แต่ถ้ารัฐบาลจัดการเรื่องนี้ไม่ได้ ผมว่าเราก็คงเดือดร้อนแน่ๆผมกลัวว่าการประท้วงจะไม่ได้แค่เมืองนี้เท่านั้นนะสิ ถ้าลุกลามไปทั่วประเทศ คงเป็นที่น่าสนใจกันทั่วโลก และไม่รู้ว่าอะไรจะติดตามมา เราใช้เวลาเป็นชั่วโมงกว่าจะฝ่าฝูงคนมาถึงโรงพักได้ ทุกคนพากันโห่ร้องใส่รถของเรา แต่ไม่มีใครขว้างปาหรือทำร้ายอะไร นับว่าคนพวกนี้ก็มีความดีอยู่ไม่น้อย ตำรวจใช้เวลาซักถามและบันทึกเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อวานอย่างละเอียดยิบ โชคดีที่คนร้ายทั้งสองยังไม่ตาย ไม่อย่างนั้นเรื่องคงไม่ลงเอยง่ายๆ ตลอดเวลาขบวนประท้วงยังเดินชูป้ายเต็มถนน พวกเรายืนดูอยู่บนโรงพักอย่างปลอดภัย จนบ่ายขบวนประท้วงจึงได้สลายไป เราจึงพากันกลับแคมป์ ระหว่างทางผมบอกกับพรอว่า ต่อไปนี้ต้องกำชับคนของเราให้ระวังตัวเวลาเข้าเมืองมากๆหน่อย ผมคิดว่าเขาคงไม่ได้คิดทำร้ายลูกจ้างอย่างเราหรอก เพราะว่าก็ไม่แน่ อย่างน้อยก็เป็นการเรียกร้องความสนใจ เราระวังไว้ดีกว่า งานนี้เราไม่ได้สู้กับป่าดงดิบอย่างเดียวเสียแล้ว สู้กับคนทั้งเมือง หรือทั้งประเทศ นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆ การสร้างทางของเราดำเนินต่อไปอย่างไม่มีอุปสรรคอะไรมากนัก ระหว่างนี้ผมไม่ได้เข้าเมืองอีกเลย แต่ก็ได้ข่าวอยู่เสมอว่า กระแสการคัดค้านได้แพร่กระจายไปทั่วประเทศ แถมมีหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นบางฉบับ ให้ข่าวทำนองว่า เราทำร้ายคนพื้นเมืองจนบาดเจ็บสาหัสอีก ข่าวนี้ยิ่งเพิ่มความโกรธแค้นให้คนหัวรุนแรงเข้าไปใหญ่ บ่ายวันหนึ่งผมได้รับโทรเลขจากเจสันบอกว่าข่าวการสร้างทางผ่านป่าดงดิบของเราเป็นข่าวดังไปทั่วโลก แถมมีกระแสคัดค้านจากนักอนุรักษ์อย่างรุนแรง นี่ไม่ใช่ข่าวดี และสร้างความหนักใจให้กับผมไม่น้อย ทั้งที่ผมไม่น่าจะกังวลกับเรื่องภายนอกมากนักก็ตาม ตัวเองก็แค่ลูกจ้าง มีงานให้ทำก็ทำ ไม่มีงานก็ยังได้เงินเดือนอยู่ดี ไม่ทำงานนี้ บริษัทก็มีงานที่อื่นให้ผมทำ แม้จะคิดได้อย่างนี้ แต่อีกใจหนึ่งก็ยังปลงไม่ตกเสียทีเดียว เพราะผมมีนิสัยที่ทำอะไรแล้วต้องทำให้สำเร็จและดีที่สุด ถ้าทำงานนี้ไม่สำเร็จ แม้จะไม่ใช่ความผิดของผมก็ตาม ก็ยังไม่สบายใจอยู่ดี ข้อความในโทรเลขของเจสันบอกว่า จะเข้ามาตรวจงานอาทิตย์หน้านี้ให้เตรียมที่พักให้ด้วย เพราะนอกจากตัวเขาแล้ว ภรรยาสาวก็จะตามมาอีกคน เรื่องนี้ยิ่งสร้างความหนักใจกับผม เพราะลำพังเจสันคนเดียวคงไม่มีปัญหาเท่าไหร่นัก แต่มีผู้หญิงมาด้วย คงต้องเตรียมการกันมากหน่อย ผมจัดการย้ายตัวเองออกจากบ้านพักในแคมป์ใหญ่ เตรียมไว้รับรองเจสันกับภรรยา เพราะบ้านนี้เป็นบ้านที่ดีที่สุดในแคมป์ ตัวเองไปอาศัยอยู่กับพอลชั่วคราว คิดว่าเจสันคงมาอยู่ไม่ถึงอาทิตย์ก็กลับ อีกอาทิตย์ต่อมา ผมขับรถไปรับเจสันกับภรรยาที่สนามบิน ตามสี่แยกในเมืองยังเห็นป้ายประท้วงการสร้างทางประปราย เจสันลงจากเครื่องบิน ตรงเข้ามาจับมือผมอย่างดีใจ เป็นไงบ้างเดวิด งานคงหนักหน่อยนะ แต่ดูคุณก็สุขสบายดีนี่ นี่เจนนี่วิฟภรรยาผม เรียกเธอว่าเจนนี่ก็ได้ พูดจบก็หันไปแนะนำภรรยาสาว ซึ่งผมเห็นแล้วก็ต้องยอมรับว่า เธอเป็นผู้หญิงที่สวยมากคนหนึ่ง อายุคงไม่เกินสามสิบปี อ่อนกว่าเจสันเกือบยี่สิบปี เจนนี่เขาอยากมาเที่ยวป่าอเมซอน จึงขอตามมาด้วย คิดว่าจะให้คุณช่วยจัดการให้เธอเที่ยวสักอาทิตย์หนึ่งพอไหม เออผมขอเวลาคุยกับคนงานของเราดูก่อนนะครับ แต่ป่าที่นี่ไม่น่าเที่ยวเลย อันตรายก็เยอะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวกลับถึงแคมป์แล้ว ผมจะวางแผนให้ครับ ตลอดทางที่นั่งรถกลับแคมป์ ผมไม่มีความสบายใจแม้แต่น้อย แค่มีผู้หญิงเข้ามาพักด้วยก็หนักใจพอแล้ว นี่ยังจะต้องพาผู้หญิงที่ว่าเที่ยวป่าเสียอีก แล้วป่าที่นี่ก็รู้ๆกันอยู่ ไม่ได้น่ารื่นรมเหมือนอุทยานแห่งชาติสักหน่อย ตั้งแต่ทำงานมา ลูกน้องผมตายไปเพราะความน่ากลัวของป่านี้เกือบสิบคนเข้าไปแล้ว เสือกัดตายบ้าง งูรัดบ้าง จระเข้กัดบ้าง กว่าจะเสร็จไม่รู้ว่าจะมีการตายอีกเท่าไหร่ และไม่มีใครพยากรณ์ได้ว่าใครจะเป็นเหยื่อรายต่อไป ตกเย็น เจสันให้ผมไปนั่งทานอาหารเย็นด้วยกันที่ระเบียงบ้านพัก เราสามคนนั่งคุยกันเรื่องงานเสียสองคน ส่วนภรรยาเจสันไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น เธอได้แต่จิบไวน์สายตาจ้องดูป่ารอบตัวอย่างไม่รู้จักเบื่อ เจสันคาดว่าการประท้วงของคนพื้นเมืองคงไม่ยืดเยื้อมากนัก แต่เขาหนักใจเสียงประท้วงจากทั่วโลกมากกว่า โดยเฉพาะเจ้าของเงินกู้ คือธนาคารโลก อาจจะพิจารณาทบทวนโครงการนี้ใหม่ก็ได้ คุยเรื่องงานเสร็จ จึงหันมาคุยเรื่องที่ภรรยาเขาสนใจอีก เจนนี่เขาเป็นนักผจญภัย เห็นเป็นผู้หญิงอย่างนี้เถอะ เรื่องยิงปืนไม่แพ้ผู้ชายก็แล้วกัน ยิ่งผู้ชายอย่างผมแล้วก็เทียบกับเธอไม่ได้เลย ผมว่าป่านี้ไม่น่าเที่ยวจริงๆนะครับ ผมพยายามหว่านล้อมให้เธอเลิกล้มความตั้งใจ ทำไมล่ะ ฉันชอบป่าทึบๆที่มีสัตว์ใหญ่และพันไม้แปลกๆ ฉันเคยเดินป่าแถวเทือกเขาร็อกกี้จนเบื่อแล้ว แถวนั้นก็มีแต่กวาง นานๆจะเจอหมีสักตัว แต่ป่าที่นี่คุณมีโอกาสเจอกับสัตว์ร้ายตลอดเวลานะครับ เสือก็ชุมยังกับอะไรดี คนงานของเราโดนเสือกัดตายไปหลายคนแล้ว ขนาดอยู่กันเป็นสิบและมีปืนด้วย มันยังเข้ามาฆ่าไปได้ คิดดูเถอะ งูใหญ่ๆก็มาก ในน้ำก็มีทั้งจระเข้และปลากินคนพวกปิรันย่า อย่างนี้สิดี ฉันชอบ มันตื่นเต้นดี คุณหาทางให้ฉันออกไปผจญภัยอย่างที่ว่าให้ได้นะ เจนนี่แสดงความกระตือรือร้นออกนอกหน้า ทั้งๆที่ผมอุตส่าห์ขู่ แถมยังชวนสามีให้ไปด้วยกัน ไปด้วยกันนะที่รัก เจสันส่ายหน้า โอ้ยไม่ละ เธอก็รู้นี่นะว่าฉันไม่ชอบ ให้เดวิดเขาพาเที่ยวให้สนุกเถอะ ฉันจะตรวจบัญชีและดูการเบิกพัสดุทางนี้ คิดออกหรือยังล่ะเดวิด ว่าคุณจะพาเจนนี่เที่ยวแบบไหน เอาอย่างนี้ดีไหมครับ เราไปพักกับพวกสำรวจทาง บริเวณนั้นป่าทึบทั้งนั้น เพราะทางยังสร้างไปไม่ถึง ถ้าอยากจะเดินป่าก็ให้คนงานพาไปได้ ค้างอยู่ที่นั่นสักสองคืนค่อยกลับ สองคืนเท่านั้นหรือ ฉันนึกว่าบุกป่ากันสักสามสี่วัน แค่นี้ฉันจะทันได้เห็นอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้ รับรองได้เลยครับคุณเจนนี่ พวกสำรวจมีด้วยกันเพียงสิบกว่าคนเท่านั้น รอบตัวมีแต่ป่าทึบ ทั้งเสือ ทั้งหมี และงู คอยจ้องจะเล่นงานเราทุกขณะถ้าเผลอ คุณพักผ่อนอีกสักวันดีกว่า เมื่อรืนนี้เราค่อยออกเดินทางกัน ดีไหมครับ ผมหันไปขอความเห็นเจสัน ตกลงเดวิด พาเธอเที่ยวให้สนุกนะ กลับมาแล้วผมอาจมีรางวัลให้ อาจไปพักร้อนที่บาฮามาสักสองอาทิตย์ดีไหม ขอบคุณครับ ผมตอบเบาๆ เพราะยังไม่แน่ใจว่าจะทำให้เจนนี่สนุกได้หรือเปล่า ถึงเวลาเข้าจริง เจนนี่ไม่ได้ทำความหนักใจให้ผมเท่าที่คิดไว้ เพราะแม้เธอจะเป็นคนสวยชนิดหาตัวจับยาก แต่ก็ทำตัวง่ายๆ สัมภาระมีเพียงกระเป๋าไม่ใหญ่นักสองใบเท่านั้น ผมให้เธอคาดปืนจุดสี่ห้าไว้ แล้วถามว่าพอจะยิงได้หรือเปล่า ทำไมฉันจะยิงไม่ไหว จุดสี่สี่แมกนัมยังยิงมาแล้ว มา ฉันจะลองยิงให้ดู ว่าแล้วก็ชักปืนออกจากเอวอย่างคล่องแคล่ว ผมบอกให้เธอเล็ง ยิงไปที่ลูกไม้พื้นเมืองขนาดย่อม แขวนอยู่บนกิ่งไม้ ห่างออกไปสักยี่สิบห้าเมตร ขนาดนี้นับว่าไม่ใกล้นักสำหรับปืนสั้น เธอบรรจงเล็งอยู่ครู่หนึ่งก็เหนี่ยวไกสิ้นเสียงปืน ลูกไม้นั้นแตกกระจายไม่มีเหลือ พวกคนงานพื้นเมืองโห่ร้องกันลั่น โอ้โห ฝีมือคุณยอดเยี่ยมจริงๆครับ ผมชมด้วยใจจริง เพราะตัวเองคงยิงไม่ได้เท่านี้ บอกแล้วไง คุณไม่ต้องห่วงเจนนี่มากนักหรอก เวลาเข้าป่านะ ถ้าเป็นผมเสียอีกคุณอาจจะต้องห่วงมากกว่า ไปกันเถอะ เที่ยวให้สนุก ผมจะรอฟังผลอยู่ทางนี้ ผมเลือกปาโลเป็นคนนำทางอีกครั้ง เพราะอย่างน้อย เขาก็พูดภาษาอังกฤษได้ดีกว่าคนอื่นๆ และให้คนติดตามแบกสัมภาระอีกสามคน พอลขับรถจิ๊บมาส่งถึงสุดทางที่เกรดไว้ หลังจากนั้นเราต้องออกแรงเดินบุกป่าตลอด ช่วงแรกยังเดินสบาย เพราะป่าถูกถางไว้บ้างแล้ว ต้นไม้ก็มีเครื่องหมายไว้ตลอด ไม่ต้องกลัวหลง เลยมาไม่นานก็เป็นป่าดงดิบอย่างแท้จริง เจนนี่ตื่นเต้นกับป่าใหญ่รอบตัวจนลืมเหนื่อย ปาโลออกหน้าลิ่ว จนผมต้องร้องบอกให้ช้าหน่อย ผมสะพายไรเฟิลตามหลังเจนนี่ ให้คนงานอีกสามคนตามหลังมาห่างๆ ป่าใหญ่ร่มครึ้มน่ารื่นรม เสียงนกนานาชนิดร้องกันระงมรอบตัว เดินมาได้ไกลพอสมควร เราพบลิงฝูงใหญ่อีก ท่าทางมันไม่น่าไว้ใจนัก นอกจากจะไม่กลัวคนแล้ว ยังทำท่าขู่ตะคอกแยกเขี้ยวจ้องจะเล่นงานอีก เจนนี่ไม่ได้กลัวมันแม้แต่น้อย แถมยังพยายามเข้าไปถ่ายรูปมันใกล้ๆ เล่นเอาผมต้องถือปืนจ้องตาไม่กระพริบ เพราะไม่รู้ว่ามันจะลงมือเมื่อไหร่ ลิงพวกนี้น่าดูจัง ตัวใหญ่จังเลย ระวังนะครับ ลิงพวกนี้มันเคยฉีกเนื้อคนกินมาแล้ว ผมบอก ไม่น่าเชื่อเลย ดูมันน่ารักออก เจนนี่ไม่กลัวสักนิดเดียว เพราะเดินชมนกชมไม้มาตลอดทาง จนบ่ายแก่ยังไม่ถึงแคมป์พวกสำรวจทางเสียที พอดวงตะวันคล้อยลง ป่าใหญ่ที่สดใสสวยงามเพราะแสงแดดสาดส่อง แม้จะไม่ตกต้องถึงพื้นดินก็ตาม เริ่มสลัวเยียบเย็นลงทุกขณะ ที่เป็นพุ่มรกก็ดูมืดดำน่าเกรงขาม เสียงแมลงแปลกๆฟังแล้วชวนวังเวง นกกาก็ร้องไม่ร่าเริง ผมนึกถึงเสือใหญ่ที่เคยหมอบจ้องจะเล่นงานเมื่อคราวมากับปาโลครั้งก่อน ยามเย็นอย่างนี้ใครจะไปรู้ว่ามันจะไม่มาหมอบเฝ้าอยู่อีก สั่งให้ปาโลระวังให้มากขึ้น หมอนั่นเดินอ้าวปากก็บอกว่าไม่ต้องห่วง ไม่เห็นมีสัตว์ร้ายอะไรสักตัว เจอแต่ลิงน่ารักออก เจนนี่บอก ไม่ต้องห่วงหรอกครับ รับรองว่าได้เจอแน่ ไม่เจอจริงๆ คืนนี้ผมให้ปาโลพาไปยิงจระเข้ก็ได้ มีด้วยหรือแถวนั้น ดีสิ เกิดมาฉันยังไม่เคยยิงเลย จวนถึงหรือยังล่ะ จวนแล้วครับ ระวังหน่อย อ้าว นั่นอย่างไรล่ะ ผมร้องด้วยความตกใจ เมื่อเห็นเจนนี่เดินอยู่ดีๆ ก็ล้มหวบลงไปเฉยๆ ปรากฏว่าเท้าเธอก้าวลงไปในหลุมโคลน ใบไม้เน่าทับถมหนาทึบทำให้ดูไม่ออก ผมรีบเข้าไปฉุดขึ้น แล้วก็ต้องตกใจสุดขีด งูสีดำพันขาที่สวมบูทสูงไว้ ยั้วเยี้ยไปหมด เจนนี่ก้มลงไปเห็นเข้าก็กรีดร้องเสียงลั่นป่า โดดกอดคอผมแน่นจนหายใจไม่ออก งูพวกนี้ยังติดขึ้นมาเป็นพวง ปาโลโดดเข้ามาเอามีดปาดออก แล้วก็หัวเราะอย่างสบายใจ นี่ไม่ใช่งูหรอกครับ ปลาไหลนะ ไม่กัดคน แล้วยังกินอร่อยอีก ได้ฟังผมก็เบาใจ แต่เจนนี่ยังกอดผมแน่นไม่ปล่อย ผมลูบหัวเธอเบาๆ เหมือนปลอบใจ จนปาโลเขี่ยปลาไหลพวกนั้นลงหลุมไปหมด จึงเอ่ยออกมาได้ ไม่เคยพบอะไรน่าขยะแขยงอย่างนี้มาก่อนเลยจริงๆ ให้เจอเสือซะยังดีกว่าไอ้ปลาไหลบ้าๆนี่ เธอค่อยๆคคลายวงแขนออกจากรอบคอผม เล่นเอาผมร้อนวูบวาบไปทั้งตัว ผมก็ออกหนุ่ม โดนสาวสวยกอดนานๆ ใครจะไม่อ่อนไหว ถึงแคมป์ของพวกสำรวจก็เกือบมืด การมาของเราสร้างความโกลาหลให้พวกนี้ไม่น้อย รอนหัวหน้าที่นี่ก็ตกที่นั่งเดียวกับผม คือต้องสละที่พักของตัวเองให้เจนนี่ เขาเองไปอาศัยอยู่ในเพิงกับคนงานชั่วคราว ก่อนอาหารค่ำ เจนนี่บ่นว่าร้อนอยากอาบน้ำ รอนบอกว่าที่นี่ไม่มีห้องน้ำ แต่เดินไปอีกหน่อยมีลำธาร ทุกคนก็อาบกันที่นั่น เจนนี่ฟังแล้วก็ยังยืนยันที่จะอาบ เดือดร้อนผมต้องเป็นคนพาไปอีก รอนหาไฟพร้อมแบตเตอรี่ขนาดใหญ่สว่างจ้าให้ ผมสะพายปืนเดินนำหน้าไปทางที่รอนบอก จะให้คนงานมาด้วยหรือ ก็รู้อยู่ว่าที่นี่ไม่มีห้องน้ำ ระหว่างนั้นจะให้ไปรอที่ไหน เจนนี่เกาะผมแจ ทำให้นึกถึงตอนโดนเธอรัดเสียแทบหายใจไม่ออกเมื่อตอนบ่ายขึ้นมาอีก นึกด่าเจสันในใจ ไม่น่าเอาภรรยาสวยมาเป็นภาระแก่ผมเลย ยิ่งอยู่ในป่า ไม่ได้เห็นสาวสวยมาเกือบสองเดือนอย่างนี้ด้วย ถึงลำธารที่ว่ามีร่องรอยท่อนไม้ใหญ่ถูกบากไว้เป็นขั้นบันไดลงไป ผมบอกให้เจนนี่อาบน้ำให้สบายตัว ผมจะนั่งเฝ้าต้นทางให้ ไม่ต้องไปไกลนะ หลบอยู่ตรงโคนไม้นั่นก็พอ เจนนี่ร้องบอก แล้วจัดแจงเปลื้องเสื้อผ้าทันที ทำเอาผมหน้าร้อนชา รีบหลบเข้าไปพิงโคนไม้ นั่งเหม่อดูป่าใหญ่รอบตัว แสงไฟฉายจับลำต้นทำให้เกิดเงาสีดำทอดยาว เสียงแมลงเล็กๆร้องอยู่ไม่ขาดระยะ เจนนี่คงอาบน้ำอย่างสบายใจ เสียงน้ำดังสู้ซ่าสลับกับเสียงผิวปากเบาๆ ผมไม่กล้าโผล่หน้าออกไปดู เพราะรู้อยู่แล้วว่าเธออาบโดยไม่มีเสื้อผ้าติดตัว พักหนึ่งเสียงอาบน้ำจึงเงียบไปพร้อมเสียงผิวปาก คิดว่าตอนนี้คงกำลังแต่งตัว รออีกครู่ใหญ่ยังไม่ได้ยินเสียงเรียกจึงร้องถามออกไป เสร็จหรือยังครับ คุณเจนนี่ เงียบไม่มีเสียงตอบ ผมชักเอะใจ ร้องถามออกไปอีกครั้งก็ยังเงียบอย่างเดิม รีบผุดขึ้นทันที พอก้าวพ้นออกมาจากต้นไม้ที่หลบอยู่ มองไปที่ลำธารก็ใจหายวาบ แสงสว่างจ้า ทำให้เห็นเสื้อผ้าของเจนนี่ที่ถอดทิ้งไว้กองอยู่ แต่ทั่วบริเวณนั้นไม่มีร่างของเธอแม้แต่เงา